สวัสดีค่ะ เมนูวันนี้ก็คือ ต้มจืดมะระกระดูกหมูค่ะ วัตถุดิบที่เราต้องเตรียมในวันนี้นะคะ ก็จะมีกระดูกหมูนะคะ ก็จะมีกระเทียมพริกไทยรากผักชีนะคะ ส่วนพริกไทยของนวลวันนี้ก็จะมีเป็นพริกไทยขาวนะคะ แล้วก็จะมีเห็ดหอมที่นวลล้างแล้วก็เอามาแช่น้ำไว้ วัตถุดิบหลักของเราก็จะเป็นมะระนะคะ วันนี้เราก็จะได้มะระมาทั้งหมดสามลูกค่ะ แล้วก็จะมีผักชีนะคะสำหรับโรยหน้า วัตถุดิบนวลก็จะขึ้นไว้ที่หน้าจอให้นะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะมาหั่นเห็ดหอมที่เราแช่น้ำไว้นะคะ ส่วนเห็ดหอมของนวลนวลก็จะผ่าครึ่งซีกนะคะ เราก็จะมาผ่ามะระกันค่ะ แล้วก็คว้านเอาไส้ออก เราก็จะใช้ช้อนขูดเอาไส้มะระออกไปนะคะ เป็นวิธีที่ง่ายและก็ประหยัดเวลา เราก็จะหั่นเป็นชิ้นพอดีคำตามที่ต้องการนะคะ ขั้นตอนการล้างมะระของนวลนะคะ นวลก็จะใส่เกลือลงไป เอาเกลือลงมาขัดกับเนื้อของมะระ เพื่อให้ความขมของมะระเจือจางลงไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำไปล้างน้ำเปล่าสองน้ำนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เราก็จะนำไปพักใส่จานไว้ก่อนค่ะ เราก็จะมาตำสามเกลอกันค่ะ มีพริกไทยนะคะ แล้วก็เราก็จะใส่กระเทียม แล้วก็รากผักชีลงไปค่ะ แล้วเราก็จะตำพอประมาณนะคะ เราก็ตั้งน้ำใส่หม้อนะคะ แล้วก็ปิดฝา แล้วก็ตั้งทิ้งไว้ แล้วก็รอให้น้ำเดือดนะคะ ตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วค่ะ แล้วเราก็จะใส่กระดูกหมูลงไปนะคะ กระดูกหมูของเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาช้อนฟองออกกันค่ะ การช้อนฟองออกก็จะทำให้น้ำซุปของเราน้ำใสขึ้นนะคะ เราก็คอยช้อนฟองออกเรื่อยๆนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่สามเกลอลงไปค่ะ แล้วก็ปรุงรสชาติตามใจชอบได้เลยค่ะ นวลก็จะใส่ซีอิ๊วขาว คนอร์ แล้วก็ซอสลงไปค่ะ แล้วเราก็จะใส่มะระที่เราเตรียมไว้ลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยใส่เห็ดหอมลงไปค่ะ ปิดฝาและตุ๋นต่ออีกประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ เสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยค่ะ น่าทานไหมคะ ปิดไฟแล้วเราก็โรยด้วยผักชีนะคะ เพื่อหน้าตาที่สวยงามและกลิ่นหอมค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำง่ายๆนะคะ แล้วก็ใช้วัตถุดิบน้อย สามารถไปทำตามได้เลยค่ะ วันนี้นวลก็ขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ แล้วมาดูกันว่าคลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไร ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ